โอ้ยหมักถั่ว
กราบสวัสดีจ้าพบกับลิซซี
หมักถั่วกำลังกับ่ไฟกับแฟทอด
อีกรอบพี่น้องตอน
เป็นยังไงผักมันสวยเหมือนแม่เสี่ยวหรือว่ามันสวยกว่าค่ะ
สวยๆสวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะ ตอนนี้ฮอดบ้านตุยตุยแล้ว นางยังเข้าสวนอยู่
สบายด
จ้า
ี วันนี้เราจะไปไหนกันแม่เสี่ยว
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เขามาสวน
เราจะไป โมบุญบ้านถ่าค่ะ
เขามาทำสวนจ้า เพราะว่า
ตอนนี้นางยังเข้าสวนอยู่
ยันได้นี้ปะพักตอกตะมือนี้มันสิตายจ้า
จ้า ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยปีนก็ขึ้นมาเบิ่งให้
หมูเด้ บ้านอันบ้านหมายแล้วเอาบ้าง
วันนี้ วันนี้ก็จะมาเอาคำตอบว่าตกลงไปจริงๆนะ
ไป
จ้า เพราะว่ามีเอื่อยเพิ่น จะช่วยค่ารถอีกถ้าเอาตุยๆไปด้วยว่าสั่น
ไปไปจ้าไป
เย่สรุปแว่ไปนำกันนะคะ
จ้า
น้องไม้ยังมาตื่นแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องไม่ไม่ลืมพัสลุงนะจ๊ะก็เอาไปค่ะ
พาสลงก็เอาไปเลยเผื่อฉันด้วย
จ้า
เผื่อฉันจะใส่
ไปหลายๆพื้นนะแม่เสี่ยว
จ้า
<laughs> พี่ต้อมบอกอ่ะ
เพราะว่า
ลืมไม่ได้ถ้าลืมไม่นอนไม่หลับค่ะ
พี่ต้อมบอกให้ไปนอนนา พี่ต้อมบอกให้ไป
ถ้าไม่เอาพัสลุงไปนอนไม่หลับจ้า
ทำคอนเทนต์นอนนา แล้วก็จะทำคอนเทนต์ตั้งแต่ขึ้นรถสองแถวพี่แหละไปพี่น้องเอ้ย
จ้า
แตกสดสวดใส่ชุดสวยๆนั่งรถสองแถว
แล้วจะมีชุดสวยไหมคะ
ฉันจะใส่ชุดมาลำเลืองไม่ไป <laughs> เขาจะให้ขึ้นรถบ่ <laughs> เขาสิบอกว่าบ้าบ่
บ้าได้ได้ห้ากับไปไปสิลงรถหลักทามห้ามบ้านนั้น ที่ยังมองเขาสิจ้างมาลำเรื่องนี่ทางไปทางใดเขาก็ว่า
มันงามเกินแล้วนะ ทางไปไซนี่บ่ ขึ้นไปฮอดตลาดพะว่าซิโบซิเบ
เจ้าของ
อันนี้คือลกหญ้า
ลกเข่าเข่านะคะว่าเข่ารีบเป็นออกลูกออกดันลกตัวได้เทื่อเลยเฮ้ย้
โอ ย ลกมันออกเขารีบก็ออก
ไอ้นะเข้ามาเนาะ
ฮะ
ไอ้นะเข้าไปมานะพญานาคน้อยไป
ไปโมบุตรนะ น้องไม้ก็ยังบ่ตื่นอยู่ โอ้ยแล้วสิยากนะพี่ยัง
ไปได้ได้เข้าไปเมื่อนะบ่เสี่ยว
มันบ่ได้แม่นยานพาหนะได้ผัวนั่น
แต่เฮาสิมีเฮานี่ที่มันบ่ได้ไปเฮาสิเมื่อบ้านบ่เสี่ยว
มากูสิลงหน้าดากท้อง
กล้องแต่ดากใส่กล้อง
ลงหน้าดากท้องให้นี่
อันพอเสี่ยวบ่ได้ไปนะนี่ว้ายเธอไปบ้านเบ้านำเฮาก็เปลี่ยนใจว่าบ่ไปเฮาก็ลอยเมื่อนำ
<laughs>
ตกลงนะมึงสิไปบ้านบ้านมึงสิไปบ้านพ่อเที่ยวเดี๋ยวนี้นั่น
โยกอันพอเสี่ยวว่าไปกันเนาะพอเสี่ยวว่าสิเมื่อบ้านกัน
เอาค่ารถนี่มึงบ่เอาบ่
ถ้าเอานั่นแหละเฮ้ยเนาะ
ไม่เอาผู้ใดบ่ตื่นก็บ่ได้เด้อ นอนอยู่หันแหละ นางงาม อันนี้พี่หยังก็
พี่ต้อม
ไม่ใช่
พี่น็อต
พี่พี่
พี่มอสเหรอ
พี่มอสเธอว่าเมื่อวาน คืออะไร
ที่ให้พันตุยตุยพันหนึ่ง
เออก็ก็บอกไปบอกว่าเออพี่เขาช่วยค่ารถก็แค่นั้นเราจำชื่อพี่เขาไม่ได้
อืม
เอา
พี่มอสนั่นแหละใช่ไหม
อยู่ในไลฟ์สด
ที่คือว่าห้องเพลงเราจะให้เหรอ
ของผัวสามร้อยด้วยเด้อ
อุ้ยทวงจังเลยเงินผัวก็คือเงินเมีย
ไม่ได้
เงินเมียก็คือเงินเมีย
เงินเมียก็คือเงินเมีย
เงินผัวเมียก็ต้องให้ผัว
อันนี้ของค่ารถตุยตุยพันหนึ่งนะคะ
จ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ให้ค่ารถพันหนึ่งจ้า
แล้วของน้องหมายสามร้อย
น้องหมายไม่เอาไหมตังนี้ ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาเด้อ
เอาให้ผัวก่อนจ้าให้ผัวก่อน
ผัวน่ะเอาไว้ทีหลัง
ไม่ให้ผัวก่อนน้องไม้ไว้ทีหลังเอามา
ผัวเอาไว้ทีหลังค่ะ
<laughs>
เงินผัวก็คือเงินเมีย
ไม่ได้ เงินผัวก็คือเงิน
น้องหมายไม่เอาแล้ว
อย่า
ผัว
ค่ะมาลายน้ำใจ หางเครื่องเมื่อวาน
แล้วแล้ว แล้วของตุ้ยๆนะยังมีอยู่อีกสองร้อย
จ้าขอบคุณค่ะ
ติดไว้ก่อน เพราะยังไม่มีเงินน้อยอันนี้ให้น้องหมาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ของไม่เสี่ยว
ก่อนสาม
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ยังสองร้อยเหรอ
ใช่ที่พี่ต้อมให้น่ะสองร้อย
นี่เฮ้ยจะจะเบิกคันมันใหม่ค่ะ
หืม ของลิซซี่ได้ห้าพัน
จ้า
<laughs> เงินตัวเอง <laughs> แต่เตือนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณ
จ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมาลัยน้ำใจเมื่อวานไปแบบไม่ได้ลาค่ะเพราะว่าไฟดับเฮ้ยบอกงั้นโทรศัพท์มันเครื่องดับโอ้ยหอนเด้อันแบตมันเบิดพี่น้องเอ้ยเสียบแบตไปอยู่แต่ว่ามันบ่เข้านางโทรศัพท์นางก็สิเลือกสายชาร์จในจักหน่อยนะเพราะว่านางกับเขามียี่ห้อเด้อ
ลำลำรวยรวยเฮงๆนะจ้า จ้า สีเป็นตาได้กินกว่าหมักแตงอยู่ทั่วขนาดพอเซี่ยว
หึ
ฮะ
มันสิเป็นตาได้กินกว่าหมักแตงอยู่
เออออกเลยได้แตงม่วงเอ้ยทั่วม่วงนั่ง
มันสีแดงออกแล้ว
ตะเปาะแต่แปะ
แตงนั่งเอาลือออกเลยเอายังใส่มันเฮ้ยแตง
ถ้าสิปลูกมักอื้อไปแกงหน่อไม้ดอกฟากมันเฮ้ย
เออมันมีพระบางพันธุ์มักอื้อแบบอันที่กินกินแต่อันนั้นมันนะเฮ้ยอีกสิไปหาเบิ่งมาซื้อมาให้ตัว
คันปลูก คันปลูกกินหมากให้ได้หมากมันนะบ่มี
แล้วสิเอาไปให้ยังนี่
ไม่ใช่
อันนี้นะโลกเลย
ลูกออกแล้วมันผักบ่เปลี่ยนอืม
โลกออกซื่อ ผักเทียมมันคือบ่แตกก่อคือผักบัวบ่
บ่แตกแต่มันหัวใหญ่
แม่นบ่
ปลูกอยู่หันบักตรงอันนี้มันบ่เป็น
อยู่หันกระปุกบ่
ปีนี้มันกลนบ่ได้เฮ้ยดินหินแห่บ่กลนเมื่อย
อืม
ไปออกไปอยู่โฮมไป
ไปไปไปกินข้าว
มือคำจังเฮ็ดจังสิฮดให้มันเพื่อมาฮอด
เอาลาบ ลาบปลาดุกย่างมาให้อยู่ไปกินจ้ำเบเบะจักบาท
หากกินข้าวข้าวเย็นดอกวะ
ไปไปไม่เสี่ยว
ไปไป
บ่ทันเอาขึ้นข้าวขึ้นมาแต่เช้านะไปไป
ออกแล้ว ฮะฮะมาเป็นเปิ้ลคือให้ตาตุบตาโป
เออ เอิ้นกะเอิ้นกะขานแน่ตี้
เอานางเป็นยังคือหายเอาเป็นยังไงอกหักบ่ไม่เป็นยังคือหายคืออกหักบ่
เฮ้ยนางไห้นางอกหักหรือว่านางนางอีหยังเดี๋ยวนี้นางอยากไปนำบ่หรือว่าจั่งใด
เอาอกหักบ่ จะไปบ้านบ่าวเอื้อนะบ่บ้านบ่าวน้ำบ่
ไม่ไป
แล้วเป็นเปิ้ลคือให้ซะ
<laughs>
เอาผู้บ่าวบอกเลิกบ่
งบประ งบประมาณเรามันก็บ่พอเสียคนกันไปเฮ็ดจั่งใดซะ
อย่าว่าว่าได้ว่าวันฝุ่นเขาตานะมันบ่ได้แม่นนางเอกได
<laughs>
ฮะ
มาเว้ากันดีๆดูว่าเป็นหยัง โอ้ย เอิ้นเท่าใดก็บ่ขานเฮ็ดแนวใดก็บ่ขานบัดลงมาว่าตาตูบตาโปนางไห้นางเป็นหยัง
ว่า เป็นเปอร์
บ่แม่นว่าบ่ให้ไปนำใด
มันเป็นเปอร์แล้วคือตาโปโปบ่มาเบิ่งในป้าไม้เป็นเปอร์นี่น่ะป้าตาตูบว่าแม่นปวกเห็ด บ่ไปโกนโพนปวกในสายตาคือโป
เจ้าบ่ต้องอยากไปดอกข่อยยังบ่ได้ไป ข่อยก็ยังให้เพิ่นไปกับแม่เสี่ยวสองคนข่อยก็บ่ได้ไปนำเพิ่น
เป็นเปอร์
เป็นปะ
และเป็นเปอร์น่ะตาคือบวม
อ้าวมันจะบูมเลย
เออให้ได้ดีนะ
เฮาเดี๋ยวสิมาหาซื้อน้ำกระท่อมกินเฮาสองคน
เขาจะว่า เป็นโรคซึมเศร้าบ่ หืม ถ้า
มีเป็ดปะ
ถ้าปะมีแล้วบ่แล้วเขาเอิ้นแล้วให้บ่ เอา
เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา
หรือว่าเป็นไข้บ่
จื้อเอาคักๆเด้อใจ
โอ้ยอยากกินยาแก้ไข้พี่มามามาเอาพี่ มาเอายาแก้ไข้อยู่พี่
แม่นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ
นั่งลง มารับติ๊บรับตับค่ะ
<laughs> ให้เจ้าลอยอ่องลองเคียงกันลองส่อง
โอ้ยอะไรก็ได้
กับเขา อยู่เทิงสวรรค์
วันนี้ อันนี้ คันหูนะคะ
<laughs>
ถ้าแดนเซอร์เมื่อวาน
ของผัวแหละเฮ้ย
ค่ะ
ของผัวแหละ
โอ๊ยผมว่าตังเอา
บ่ได้เด้อเฮ้ยของผัวเจ้ามาบ่ เอามาเฮ้ยของผัวบ่ได้เขาคอยบ่ได้ข้อยก็บ่ยอมได้เฮ้ย
อันนี้น้องหมายนะคะ ขอบคุณพี่เขาดู
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาจับกล้องมาข้อยสิเอาน้ำเมียนี่
บ้าบอ
<laughs> เฮ้ยเอามา
ไว้ดีแท้ เงินผม
เอามาเมีย
คือเงินเมียเงินเมียก็คือเงินเมีย โอ้ยแต่ยังว่ามันบ่ใช่ได้มีเงินน้อย
มาเมีย
โอ้ยกูบ่แม่นเมียมึงนะ
น้อง น้องสาวเจ้ายังได้ข่อยคือสิบ่ได้เบิ่งแน่พี่น้องเจ้าบ่ต้องให้ข่อยมาดอกเด้อให้มาเมียข่อยก็บ่เคยให้ข่อยจักเทื่อ
โว้ยน้องคอย กล้าเว้าเหรอ
<laughs> ข่อยเสียใจแฮงอีหลี เงินเมียเอ้ยเงินผัวเมียเพราะว่าเงินเมีย
โอ๊ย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 สิประกอบใส่หัวฮะ
<laughs> เจ้าบ่ต้องให้ข่อยมาเด้อพี่น้อง
โหดแห้งก็ดีแหละเออบนบ่เอา
<laughs> เจ้าบ่ต้องให้ข่อยมาดอกเมียบ่เคยให้ข่อยบ่เอามาโลดพันหนึ่ง
ก็ยังก็บ่ฉันมีเงินน้อย บ้าบ่
<laughs>
สิว่าพันหนึ่งพันหนึ่ง
เมียมีเมียบ่อยากให้ผัวจักเป็นหยังพักหลังๆนี่ขอเงินขอคำก็บ่อยากคอยให้ดอก
โยกก็มันเบิดมาจากแล้วมาจากว่าให้เออ
<laughs> มาเฮ้ย มื้อแลงเจ้าบ่เจ้าบ่ได้เด้อเฮ้ยมื้อแลง
โอ้ย บ่ได้ก็บ่ได้กว่า บ่ได้ก็สิเฮ็ดหยังเอา
<laughs> สิมาซื้อน้ำเลี้ยงเลี้ยงน้องไม้นี่
น้ำอีหยัง น้ำอีหยัง
<laughs> มาเฮ้ย เจ้าไม่ข่อยวะ
น้ำอีหยัง สิกินน้ำอีหยัง
เมียกับโพดอีหลีบ่ได้อยากให้ผัว
แล้วสิทายอยู่นี่บ่ไป
<laughs> ถ่ายหยัง
บ่ลงมาทา
บ่สิถ่ายอยู่นี่สองคน สิซื้อน้ำมากินสองคนเฮาเนาะ <laughs> มาเฮ้ย
ไม่ให้ไม่มีอารมณ์อารมณ์ยังบ่ดีอารมณ์ยังบ่ดี
ตั้งโพดว่ามีไอดี
ต่างไว้ยังอยู่เมืองมหาสมุทร อารมณ์ยังบ่ดีเห็นอะไรใส่สิให้อารมณ์ดี
ไปไป มาเฮ้ย
หมาปีกกัน
เร็วเฮ้ย เร็วๆเมียคนงามให้ผัว เมียคนงาม ให้ผัว
โอ้ยเฮ้ยยัง
เร็วเฮ้ย
หันหน้าเลย
เงินผัวก็คือเงินผัวแต่ว่าเฮ้ย
ของมาทันแหละ
คนงาม
อืมไม่เสียมาก่อน เพราะฉันมีเงินน้อย
น้องไม้เอามาแลกเงินน้ำเจ้านะ
นี่บอก
นะ
มีเงิน
มันมีฮอต
เมเซียวน้องสาวเจ้าไห้ดีตาตุบตาโป
เออจักเป็นเปอร์เฮ้ย
สุดใจคืดลายนะผู้บ่าวผู้มาตีจนแจ้งนะหมอ
อืม
เมื่อคืนเพิ่นตีวะ
ใครจะไปบ้านเบาน้ำแล้วขึ้นลายบ่อนี่นะ
เออ
ตาตุ
โอ้แม่มันได้
นี่คิดโทแม่ไม่ได้
มีแม่น มีแม่นคิดย่านบ่าวเอื้อมีลงมาบ่
บ่
นี่กินได้ไม่จะไปกับไปแล้วได้ไปอยู่ห้าปีก็อยู่โหลด
หัว
เฮ้ย
อะไรน้อง
บายบังหัวใจนางดู
ทำไมไข่ขึ้นบ่ ไข่ขึ้นบ่อีน้อย
ขาดสีบ่ได้เป็นคู่
ไอ้สีบ่อยู่
ว่าเพิ่นบ่อยู่
เอ้
สุขเข้า
ย
อยู่ไปห้าปีก็อยู่โหลด
ใส่ ปลายฟัน
อยู่ไปห้าปีก็อยู่รถมาสักอุ้ยอันนี้แก
ให้เจ้าลอยอ่องลอง
โอ้ หรือตีรถแบ็คตีรถจัดการ
เคียงกันลองสอง
จัดการรถ
กับเขา
อ้าวจัดการมารถ
อยู่เทิงสวรรค์
โอ้ยบ้าบ้า
หมาวัดอย่างเจ้าต้องหาอยู่แถววัด
โอ้โห เนาะไปเลยพี่น้องเอ้ย
เอานำกันเฮ้ยเบากับข้าเด้อ
น้องไม้กับ น้องไม้กับเป็นโรคซึมเศร้า
เพิ่นนอนหายตาตูบตาโปแม่สาวข่อย
เอา อยากไปบ่
เฮ้อ
แน่ให้ยังสะ
โอ้ยขาดอีกแล้วเอ้ยไปไปเฮิงดอกเอ้ยไปน้ำมือ
ฮะ เจ้าให้ยังคิดฮอด
เมเซียเจ้า
นี่ให้
ละละ
เจ้ามา
คิดฮอดละลอย คิดฮอดไผสะคิดฮอดเอ้ยสิ
เดี๋ยวจะ
ไม่รู้จักเพราะว่า
จัก
มันเป็นอะไรในจิตในใจนะบอ
ซื่อๆยัง
ซื่อๆมันคือน้ำมันคืออะไรเอาในตาสะ ได้กับบ่ปากเอิ้นมาได้กับบ่ปากผัดว่า
เว้าเปิดใจคุยกันดีๆเบิ่งมันเกิดอิหยังขึ้น
เปิดใจสาวสมหมายดูบ่เปิดใจสาว
โอ้ ก็ซื่อๆอยู่
เร็วๆบ่
ซื่อๆจังไดผู้ น้ำกับวนบัวบัวสำน้ำออกบ่
แม่เสี่ยว มาสัมภาษณ์น้องสาวเจ้าดีๆเบิ่ง ข่อยมันของใจคาใจได้เห็นน้องสาวเป็นแบบเห็นน่ะสาวเป็นแบบนี้ก็ได้
บ่แม่นถามบ่ถือบ่บ่เดียว
ครับว่า
บ่แม่นน้องสาวคิดอยากได้ผัวบ่ก็บอกเคยแต่บอก
เออ
บ่ได้เอาไปยังสอสมอง
ข่อยก็บ่ ข่อยก็บ่สบายใจได้เห็นน่ะสาวเป็นจั่งซี้นี่
เออเนาะแม่นความเอื้อยก็ยังสิปาแหละเอื้อยก็ยังสิปาแหละผัวน่ะมันสอดสมอง เนาะ
ฟาดเลยเขาก็สิอยากได้เมียใหม่คือกัน
เอาละอ้าว
<laughs> ข่อยสิเอาเฒ่ากว่าเจ้าพุ่นเฮ้ย
จำพัวตีนเคี้ยวๆเอาแถวกล่องขยะขยะกันได้
<laughs> เฮ้ยให้มันให้มันเป็นคือปากเว้าเด้อ
บริอึดแต่อยาก
กูก็อยากรู้คือกันกูสิท่าเบิ่ง
บริอึดแต่อยากไปกำลังตุยสยา
โอ้
นะเฮ้ย ซับพะเซียวนี่นะหาใหม่เอาจากสิบพะเซียวนี่ก็ได้สิหาให้มึง
<laughs> เออ คันซั้นเราก็บ่ต้องเสียใจนะสาวเราไปหาเกี่ยเอาพู้นคือเขาพู้น <laughs> เจ้าก็งามซะอย่าง <laughs> สรุป สรุปนี่เราบ่รู้ความลึกความหลังเนาะที่ให้นี่เราบ่เข้าใจ
เบิ้ง
แล้วให้
มาเบิ้ง
มื้อเช้าบ่แม่นมื้อเช้านี่เอิ้นจั่งใดก็เอิ้นบ่ขานผัดลงมาผัดตาตูบตาบบ่
นะ โอ้มันเอ็นมีแล้ว
เฮ็ดเบอร์
บ่
มันโซเชียลทาชีมีแล้ว
นุ่งส่งไม่ได้แหละให้บอ นุ่งเสื้อน้อยไม่ได้แหละให้บอ
<laughs>
ตาว่าแม่นว่าแม่นพ่นปวกว่าไปคุดพ่นปวกแล้วปวกเฮ็ดตาเพิ่นสะดอกตาโปโลกโปก
อ้ามเหนียวมันเลยเนาะ
แนวมันแนวเลอเมื่อคืนไม่ได้นอนได้นี่นะเบิ่งนะ
นอน มัน
เจ้านอนไม่อิ่ม
ไออยู่ชิเนอร์แล้วก็กินน้ำแล้วก็นอน
ไอสิน้อยไอจนตาโปนี่นะไอหรือให้
ให้อีกบ่เนาะ
บ่ให้เห็นเปิ้ลอ่ะ <laughs> แล้วไปให้เห็นเปิ้ลอ่ะ
ให้ได้มันแบบโหแล้วมันตาออก
โห โหอะไรน้ำตาอ้อ อืมจ้านางไม่ได้ให้ค่ะ
นางน่า
พูดแบบนางเอกก็ฝุ่นเข้าตาฝุ่นมันเข้าตา
ฝุ่นเข้าตา ไม่ เพิ่นเพิ่นอาบน้ำมื้อเช้านี้สบู่มันเข้าตาเพิ่น
เดี๋ยวจะเอาก้างปลามาฝาก เอา บักหอยขัวมาฝากแล้วก็จะเอา ปลาขอมาฝากเพราะเขาจะสูบหนองสูบนั่นอยู่แล้วก็จะเอาปิงมาฝากเพราะว่าปิงเยอะ
อืม
เนาะเอามาแกงปิงกินกัน โอเคแล้วพี่น้อง ค่ะเบิ่งน้องไม้ค่ะจักเป็นอิหยังนะคะมื้อนี้กะเอิ้นกะบ่ปากผัดว่าน้ำมันไหลออกตา บ่แม่นค่ะฝุ่นมันเข้าตา นะคะไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้คิดอะไร ในแม่ยังยุ้มยังยุ้มอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้ นะแล้วก็จะลงไป
ครับ แล้วก็
โม่บุญอยู่บรรทากันตุยๆค่ะคาริโอบลงกัน
เจอกันคลิปหน้าเอ้ย เจอกันคลิปหน้าวะ
ลิโอ ลิโอบลงกระถากันน้องไม้
<laughs>
นะคะ ขอบคุณ
รอคลิป
เอฟซีทุกๆคนนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณค่ารถพี่ๆทุกคนค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะครับครับขอบ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ คำพูดใดวาจาใดพูดไปไม่เพราะหรือว่า
ก็ด่าดีโอได้เลย
ไม่ไพเราะไม่สุภาพก็
กระดาษลีโอเลย
ด่าดีโอได้เลย
ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถือว่าก็เขาเรียกอะไรวะ หยอกหยอกเล่นกันนะครับเนาะ <laughs> ครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย
คอมเมนต์ด่าลีโอได้เลยสอง กับเขา
เขา อยู่เทิงสวรรค์ ไม่ไม่เฮาเฮาต้องเอาเพลงนี้สิบห้าค่ำเดือนสี่